สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย FC แฟนคลับ แฟนหมอลำช่องตองอูลำเพลิน OFFiCIAL สวัสดีแม่สำจ้า
จ้า
ป๊าด แม่คือตื่นแต่เช้าแท้
โอ้ ข้อยตื่นมาซักผ้า
โอ้ ซักผ้า
ซักผ้า ตื่นแต่เช้า ย่านน้ำมันบ่ไหล
โอ้
เลยเกี่ยวตื่นมาซักผ้าไว้
จ้า ก็เลยซักผ้าซักแพร เตรียมของเตรียมหยังไว้เนาะ
จ้า เพราะว่ามื้ออื่นก็สิได้เดินทาง
จ้า ไปออกงานที่ชัยภูมิ งานแรกแหกหมาน
จ้า
งานแรกแหกหมานเนาะ
เช้า
ตื่นแต่เช้าคัก
ก็บ่อยากกินข้าวบ่
ก็อยากอยู่ ข้อยบ่ได้เอากระเป๋าเงินลงมา
ไป ข้อยไปเลี้ยงก็ได้ดอก
ฮะ
ข้อยไปเลี้ยง
แม่สิเลี้ยง
จ้า
เอา แม่คือดีแท้
ไปเลี้ยงกับกาแฟ
โอ้ อีหลีเนี่ย
จ้า
ป๊าด
ไป เพราะเนี่ยไปพร้อมกันนี่แหละ
เอา ข้อยว่าสิขึ้นไปห้อง
บ่ บ่เป็นหยังดอก ไปรถไป
อีหลีเนี่ย
เออ
โอ้ย ขอบคุณแม่สำจ้า ป๊าด ขอบคุณคุณแม่เด้อ ให้ย่อๆ ยิ่งๆ
จ้า
ให้มี FC หลายๆ ไปชวนไปกินข้าวพี่น้อง เอาไปก็ไป ตัวมีผู้เลี้ยง
จ้า
แต่ว่ากุญแจรถก็บ่ได้เอาลงมาเด้
เออ ย่างไปก็ได้ตัว
ย่างเอาเนาะเออ
ย่างเอา
ปะ ปะกะสัน
ไป
ไป
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
จ้า
โอ้ พี่น้อง
เลี้ยงเขานั่น
ดีอยู่ เอาโทรศัพท์ย่างลงมานำ เพราะว่าเข้าห้องน้ำขาดโทรศัพท์บ่ได้
ตื่นต้องตื่นแต่เช้าจ้ะ
ป้า เจ้าคือตื่นแต่เช้าแท้
ตื่นแต่เช้ามาซักผ้าซักแพรน้ำ
บ่เอิ้นลูกไผ่นำ
ลูกไผ่นอนนำพันตื่น
โอ้
ลูกไผ่ข่อยนอนตื่นสวย
เต้ ป๊าด แม่ย่าอีหยังมาดีแท้
ให้ปล่อยลูกไผ่นอน
โอ้
ลูกไผ่ต้องเอาใจลูกไผ่นำแน่
แม่นบ่ แม่นบ่ สิมาเอาใจลูกไผ่
เอาใจลูกไผ่แด่ ลูกไผ่ก็เอาใจแม่ย่าแด่
<laughs>
แต่ส่วนมากมันมีแม่ย่าเอาใจลูกไผ่
ป๊าด อันตื่นแต่งหน้าแต่จักโมงนี่
อันตื่นตั้งแต่ 6 โมงเช้า
ใส่เปิด เปิดเบิ่งบอกตาดู ป๊าด พี่น้อง คิ้วเป็นคิ้ว หลับตาดู ป๊าด พี่น้อง ตื่นแต่งหน้าบ่แม่นแต่ตี 4 พุ้นบ่นี่
โอ้ย เว้าบาปไป บ่ปานนั้นดอก ตื่น 6 โมงเช้า
เออ
ลุกมาแล้วมาซักผ้า
หลบรถเด้อ ภาษีอันนั้นต่ำเฮาเด้
ซักผ้าย่านน้ำบ่ไหล อ๋อ คันน้ำบ่ไหลมันบ่ได้ซัก
สิบ่มีชุดใส่เนาะ
มีชุดใส่ อ๋อ เพราะว่าเฮาต้องเตรียมเอาชุดเอาหยังลงในถุง แล้วก็สงสัยมื้อนี้ต้องเอาชุดนี้ไปขึ้นรถพุ้น อยู่โดม
อ๋อ
เฮาสิเอาไปจั่งใด วิธีใดแบบนี้
ถุงชุดใหญ่บ่
ถุงใหญ่อยู่
อ๋อ เออ บ่เป็นหยังดอก อัน เดี๋ยวขับรถเอาไปขึ้นให้
จ้า จ้า
จ้า
จ้า
มื้อนี้แม่สำเลี้ยงข้าว เดี๋ยวเอาถุงชุด
จ้า จ้า
แลกกัน เปลี่ยนกันสับเปลี่ยนกัน
จ้า
ไปพี่น้อง ไป
เดี๋ยวสิไปเลี้ยงข้าวมื้อนี้ เอากาแฟ กินกาแฟนำ
ฮะ
กินกาแฟนำอยู่บ่
เอา ขาดบ่ได้ตัว
แม่นบ่ เออ ไป
ขาดบ่ได้ เพราะว่าช่วงเช้านี่กินได้อยู่แต่ว่าช่วงแลงก็บ่ค่อยกิน
จ้า จ้า
แล้วพี่น้องพาย่างไปอีหลีเด้อนี่
ย่างไปอีหลีนี่ล่ะ
นี่
ย่างออกกำลังกาย
ออกกำลังกายแข้งขาเนาะ
แม่นๆ
พอเพิ่นแข็งแรงแล้วเพิ่นตื่นแต่เช้าเพิ่นก็ออกกำลังกาย
ไปขี่แต่รถ ไปมาเปื้อนแท้บัดนี้ จ้า ทาง
ทางก็ค่อยย่างเด้อแม่ แต่งตัวงามๆ มื่นน้ำเด้
แต่งตัวงามๆ แล้วมึน โอ้ย อยากพาก
แล้วจั่งใด๋ครับพี่น้อง จั่งใด๋คือสวนกุญแจรถบ่ได้เอาลงมา เฮาย่างเอาก็ได้ตัวว่าซั่น เออ แต่ว่าก็ดีไปอย่างหนึ่งเนาะ ได้ออกกำลังกายขยายปอดตั้งแต่เช้า ก็สิได้หายใจสบายๆ เออ
ก็ได้ไปบ่ละ พ้อกันเด้อพี่น้อง
พี่น้องทางชัยภูมิเนาะ
เออจ้า เพราะว่า
งานแรกแหกหมานเฮาซ้ำ
งานแรกแหกหมานอีกซ้ำ
งานออกงานแรกของแม่สำของสุคน
แม่น เอฟซีเพิ่นก็บอกว่าอยู่ อันได้ไปเล่นบ่อยู่จังหวัดชัยภูมิ ไปอยู่ จ้า พ้อกันเด้อ ซั่นดอกว่า
แต่
เพิ่นว่าสิไปลัดเด้อ ซั่น
เออ แต่ดีแท้
เจ้าว่าสิไปลัดปุ่นว่าซั่น
เออ
บอกว่าเขาไปหาเราเด้อจ้า ซั่นดอก ถามเอา ซั่นดอก เจ้าก็ดีดีดอก
จ้า
เลยพ้อกันไปละ กะเรื่องเล่นแจ้งบ่แจ้งก็ยังบ่ทันว่าเนาะ
ฮะ
เพราะว่าย่านมันอันนั้นเนาะ
อ๋อ มันต้องอยู่ที่เจ้าภาพ อยู่ที่เจ้าภาพ
แม่น
เป็นงานเจ้าภาพ
แม่น เป็นงานเจ้าภาพเนาะ
จ้า โอ้ย มื้อนี้ดีใจแฮงหลาย แม่สำสิมาเลี้ยงข้าว จ้า โอ้ย โอ้ย รถมาแม่ หลบรถแม่ ถึงร้านกาแฟแล้วค่ะ อุ้ย ขอบบุญขอบคุณแม่สำ มาเลี้ยงกาแฟ มาเลี้ยงข้าวพะนา เออ
ฮ้อนนะจ้า บ่หวานเด้อจ้า
โอ้
บ่ต้องเอาน้ำหลายเด้อจ้า พอ มันน้ำหลาย
พอละแม่ เพิ่นบ่อ้วนเนาะ เพิ่นกินแบบกาแฟร้อนน้ำไม่เยอะแล้วก็ไม่หวาน
ขมอะไร
ของตองอูเอาอันบ่หวานหลายเด้อจ้า
บ่ต้องเอาน้ำหลาย
เอาไม่หวานมาก เอาแบบเป็นกาแฟ กาแฟเย็น กาแฟเย็นดีกว่าค่ะ จ้า กาแฟเย็น
กินกาแฟร้อน
จ้า แม่สำแล้วกินกาแฟร้อน
กาแฟเย็นแต่เช้า
ฮะ เอาร้อนเหรอกะซั่น เอาร้อนกะซั่น เดี๋ยวเพิ่นอยากให้กินฮ้อนๆ ว่าซั่น สิได้สำบาย
แล้วแล้วแต่บ่ได้ว่า
อ๋อ ไม่เป็นไร เอากาแฟร้อนแหละ ขอบคุณแม่สำนะคะ สิย่างไปพุ่นติ
ย่างไปพุ่น
ร้านข้าวพุ่นน่ะ
พุ่นแหละ
ป๊าด
มันสิปาดจังได๋ ย่างผู้เดียวกันเนาะ
อีหนูตกสร้าง อีนางตกกี จะได้พาย่างแต่เช้าพุ่นแม่ล่ะ ร้านครัวน้องอุ่นใจนะคะนะ แม่ละสิพาไปกินข้าวเบิ่งดู แต่ว่าก็ถือว่าก็ดีอยู่ดอก ออกกำลังกาย ขอบคุณแม่สำนะคะ ฮะ
ย่างไปร้านข้าวมันไก่พุ่นบ่
เออ คือไก่แท้
เออ กันตลาดนี่ก็ได้เนาะ
เออ ตามสั่งนี่แหละ
มานั่งก่อนซั่นน่ะ แม่ยังจะไป
น้ำแล้วเป็นตาฮ้อนดีเนาะ ขีดคิ้วตี 3
โอ้ย บ่ปานนั้น
ขีดคิ้วตี 3 บล็อกตาตี 4 ทาปากตี 5 6 โมงเช้าออกมาย่างแม่นบ่
6 โมงเช้าออกมาย่าง
โอ้ ตาย ตาย ตาย
ไปตื่นนั่นตี 5 แล้วข้อยก็ลงมาเข้าห้องน้ำ ห้องน้ำขึ้นไปนอนหน่อยหนึ่ง บ่หลับ บ่หลับ
ก็แต่ง ก็ของก็แต่งหน้างามด้วยล่ะแม่
6 โมงเช้าแล้วข้อยก็ลงมาซักผ้า
แล้วขีดคิ้วงามอยู่เด้อพี่น้อง อันนี้แม่สำแต่งเองนะนี่
แต่งเอง ค่ะ
เอากิน เปิดแมส กินกาแฟก็สิบ่เปิดแมส กินกาแฟจั่งใด๋สิกินได้
ข่อยก็สิเปิดอยู่
บอกกินก็สิกินอีหลี แมสก็บ่เปิด โอ้ย แม่ฉันก็ได้ เอา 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 กิน กินฮ้อนๆ ก็มีแฮงคือว่าล่ะเนาะ แต่เช้าเนาะ อากาศหนาวๆ
เอาส่งอยู่ข่อยบ่มีอันกระเซ้าใส่เครื่องสำอาง
เออ เดี๋ยวข่อยสิเอาอันนี้ของข่อยให้
สำอางมันหน่อย
ยืมของข่อยก่อนเด้อ เพราะว่าข่อยซื้อหนาฮะ
เขาต้องได้หิ้วขึ้นรถก่อน
เอาถุงใส่ก่อนก็ได้ดอก เดี๋ยวค่อยไปซื้อ
หิ้วทั้งถุงหั่นบ่
หรือว่าเดี๋ยวเฮาอีกจักหน่อยค่อยไปซื้อก็ได้ อันนี้ร้านขายของ 20 บาทเพิ่นบ่เปิดแม่นบ่ เปิดสายเนาะ นี่เด้ 20 บาท
เริ่มออกเวรตี 5
ไปไสต่อบัดนี้
ไปกินข้าวต่อ
ไป <laughs> ไปกะสัน ไปออกกำลัง
ไปเลี้ยงเจ้า
เออ จ้า ฮู้อยู่แม่ ฮู้อยู่
เพราะว่าพูดถึงข้อยก็บ่ค่อยอยากปานใดในมื้อเช้าน่ะ
อ่ะ ได้กิน
ปกติเฮาก็กินข้าวกะเที่ยงเนาะ
เออ
เช้าเที่ยง
บัดนั้นว่าหิวข้าว
เจ้าหิวกัด
พี่น้อง พูดย่างไปพุ่นเด้อ ครัวน้องอุ่นใจพุ่น
ข่อยบ่รับเด้ ส่วนมากข่อยบ่รับอีหลี มันบ่เห็นหน้า
โอ้ เรื่องเฟซบ่
เออ
โอ้ บ่ค่อยรับ บ่เห็นหน้า
บ่ค่อยรับ มันบ่เห็นหน้า
คันบ่เห็นหน้าบ่รับแม่นบ่
บ่รับ บ่รับ
พี่น้องฮอดหน้าร้านแล้ว โอ้ย ข่อยละเมื่อย ยะ บัดนี้กินข้าวอิ่มๆ ย่างกลับแล้ว บัดนี้โบกพอดีกลับมากินใหม่บ่
โบกแล้วก็กลับ
บ่ ฮอดแล้วพี่น้อง ถามข่อยแน่ ข่อยคือได้ย่างมา สิเลี้ยงข้าว บอกให้ข่อยย่างมาเป็นหมู่ สิเลี้ยงข้าวเลี้ยงกาแฟข่อยแหม
ข่อยไปเลี้ยงข้าวเจ้าดอก คือว่ากุญแจรถลงมา แต่เงินข่อยก็บ่เอามา มาไปข่อยสิเลี้ยงดอก
ฮะ ก็เมื่อยละเนาะ
จ่มมาแท้นี่เขาสิจ่ม แต่ว่าเจ้าของเป็นคนจ่ม เพราะว่าออกทางออกกำลังกายยามมื้อเช้า
เออ มื้อนี้ขอบคุณแม่สามมาเลี้ยงข้าว ขอบคุณหลายๆ ว่าบ่ได้เอากุญแจรถมาก็ว่าย่าง ว่าซั่นว่าแต่อยากหัว
ไปกินหยังนี่
ไปนั่งข้าวจานเดียวนั่นล่ะ สิเลี้ยงหลายๆ สิกินกุ้งเผา สิจะมีเงินจ่ายบ่ เด้อ
เอาข้าวผัดออกไป
เอาข้าวผัดเนาะ
เจ้าหยัง
ข้าวผัด ข้าวผัด ข้าวผัดทะเล อันนั้น ข้าวผัดอันรวม
เออ
จ้า อุ้ย ขอบคุณแม่สำจ้า เนี่ย อัน <coughs> เธอกินกาแฟเธอย่างมานำคนละนั่น อึท้องขึ้น นั่งตากแดดค่อยบ่หนาว แม่หวัดดีจ้า เอาแม่สำมันอันจะมาเลี้ยงข้าว แกก็เลยชวนมากินข้าว ก็เลยได้เดินมา กระเป๋าเงินก็ไม่ได้เอาลงมา กุญแจก็ไม่เอาลงมา แกเลยบอกว่ามาโลดเดี๋ยวแม่เลี้ยงว่าซั่น ก็เลยตามแกมา จ้า ตื่นเช้าวันนี้นะ หนูเข้ามาเข้าห้องน้ำ
คือตื่นแต่เช้า
บ่ อันมาเข้าห้องน้ำแล้ว อันเบิ่งโทรศัพท์ในห้องน้ำ มาออกมาสบแม่พอดี
เพราะมันย่างไปนะ ข้อยตื่นตี 5 ข้อยก็ลุกมาเข้าห้องน้ำ
จ้า
น้ำแล้วข้อยขึ้นไป ข้อยก็นอนบ่หลับ นอน 6 โมงเช้าข้อยก็ลุกมาคือเก่า มาซักผ้า ถ้าบ่ลุกมาซักผ้าตอนนั้น
ก็เฮาก็สิบ่มีเสื้อผ้าใส่เนาะ
แม่น เฮาต้องนั่นไว้
<laughs>
น้ำบ่ไหลอะน่ะ
แม่เขียนคิ้วตั้งแต่ตี 3
โอ้ย บ่แม่น
บล็อกตาตี 4 ทาปากตี 5 ออกมาย่างเลาะอัน 6 โมงเนาะ
จัดไปอย่าให้เสีย จัดไปงาน
คือกัน อันนี้ก็คือกันนะนี่
ตื่นมา
ปากไม่แดงไม่มีแรงเดินนะคะ เออ ปากไม่แดง ปากไม่แดง
มีแรงเดิน
ไม่มีแรงเดิน ต้องปากต้องแดง เขาต้องเรียกว่าร้านปากแดง
ว่าเดี๋ยว อันผู้ใดก็นอน
หน้าเราขาวเนาะ
จำชื่อมันบ่ได้เนาะ นี่เป็นอันร้านกินเนื้อย่างเพิ่น แม่แต่เราบ่เฒ่าเนาะ หน้าเพิ่นยังแต่สดใสอยู่คือเก่า
ใช่ เราก็อารมณ์ดีไงนะ
ว่าแม่ว่า ว่าเมื่อคืนนี่ว่าแม่เราก็นั่นเนาะว่าซั่น แม่เรายัง
คนร่าเริง คนบ่ค่อยแบบ บ่ได้ซีเรียส
จ้า ปล่อยวาง อะไรจะเกิด
อุ้ย วันนี้ขอขอบคุณแม่สำนะคะ เลี้ยงกาแฟเลี้ยงข้าว ขอบบุญขอบคุณหลายๆ อยู่ดีมีแฮง ย่อยๆ ยิ่งๆ มีเอฟซีหลายๆ เด้อแม่เด้อ
วันนี้แหละเขาสิรวยไปด้วยกัน
อ๋อ ขอบคุณ แม่
รวยด้วยกัน
ตัวไหนแม่ชอบ อย่าลืม 75 นะแม่
75 ซื้อไปแล้ว ซื้อไปแล้ว เช้ามีลูกค้าเข้าแต่เช้าเลย
คืนนี่ฝันอยู่บ่
ทะเบียนรถ สั่งยังลูก สั่งยัง เหรอ
แม่เจ้าคือนั่งตากแดดแท้ เจ้าคือนั่น คือคนอยู่ไฟแท้ เจ้าบ่ฮ้อนบ่
บ่ ขาดความอบอุ่น
โอ้ ขาดความอบอุ่น บ่ ขาดความอบอุ่นหรือขาดคู่
ขาดคู่กับแม่น ขาดคู่นี่ก็แม่น กำลังหาคู่อยู่
ใจเย็นๆ เดี๋ยวก็มา มีมาเนาะ ใจเย็นๆ จะเสียโลด
จ้ะ แม่นบ่
แม่น เบิ่งดวงให้เลย คนยิ้มแย้มแจ่มใส อารมณ์ดี มีแต่คนอยากเข้าใกล้ มีแต่คนมัก
ก็ภูมิใจที่มีแฟน FC เพิ่นหลายหลาย เขา
มาฮักแม่นบ่
เพิ่นมาฮักมาแพง
อ๋อ คือกันแม่ อยู่นี่ก็คือกันนั่นล่ะ
นั่นล่ะ
ก็เบิ่งแยงกันไป ฮักกันไปเนาะ
เพราะว่าอยู่ไสเนาะ เพิ่นก็ถามหาเนาะ
แม่น
ไปกันน้อย
แม่ติ๋ม คันเสียมื้อหนึ่ง FC นี่สิถาม แม่ติ๋มไปไสเนาะ คือบ่เห็นจังซี่เนาะ
ถามเบิดทุกคน
ไปอยู่ช่องใดเนาะ
อยู่ช่องใดเนาะ ว่าบ่อยู่นำ
ไปอยู่หม่องใดเนาะ แต่ว่าคันบ่เห็นทุกช่องเลยก็เพิ่นก็ต้องถามหา จ้า เอ้า แม่ติ๋มไปไส เพิ่นก็ต้องถามหา
แม่น ก็ถามคือกัน ก็ถามแม่ติ๋ม คันคือจังงั้น ลางคนก็ถามหาแต่แม่ตองอู คันแม่บ่ไปอยู่แม่ติ๋มมีเท่านี้ล่ะ จ้า ก็ไป
อยู่ใกล้ๆ กันเนาะ
จ้า ใกล้ๆ กันนี่ล่ะ บ่ได้ไปไสเนาะ
คันอยู่ช่วงเช้าเนี่ยตื่นมาก็สิพ้อกับแม่ตองอู
แม่น พ้อกับแม่ตองอู
กับตองอู
จ้า
คันสมมุติว่าไปอันนี้แน่ คัน จ้า ตองอูบ่อยู่ก็อยู่กับแม่ติ๋ม
แม่น ก็ไปอยู่กับแม่ติ๋ม
เพราะว่าก็
ยามตองอูบ่อยู่เฮาก็เหงาเนาะ อยู่ห้องมันก็บ่มีหยัง แม่ ไอ้ติ๋มก็ชวนพี่ไปกินข้าวนำอยู่ห้องพุ้น ว่าพี่สามมาเล่นพี่จังซี้นะ อยู่ห้องก็บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ เลยไปจังซี้นะ คันตองอูอยู่ก็มากับตองอูจังซี้ล่ะ
จ้า
ก็ถือว่าฮักแพงหลายเติบ
อีหลี
ภูมิใจ
อีหลี
เว้าให้ลูกชายฟัง ลูกชายก็ว่า ลูกชายก็ดีใจอยู่เด้
เมื่อใดเขาสิโทรมาหา เดี๋ยว เข้าเวรบ่
เข้าเวร เพราะว่าช่วงนี้อาจจะยังบ่ทันตื่น อ๋อ เพราะว่าอาจจะออกเวรช่วงตี 5 เนาะ เพราะว่าคันลูกบ่โทรมา เฮาก็บ่กล้าที่จะโทรไป เพราะหยัง เพราะว่าลูกมันอยู่ในค่ายเนาะ อ๋อ กฎของเขาเนาะ
แม่นๆ
เขาสิโทรไปบ่ได้เด้
เพราะว่าห้องก็สิเป็นห้องส่วนรวมเนาะแม่เนาะ
มันเป็นกฎของเขา
เอ้า มื้อนี้ขอขอบบุญขอบคุณแม่ติ๋มหลายๆ ข้าวกำลังมาพี่น้อง
จ้า
สิกินข้าว
จ้า
กินข้าวแล้วก็ไปพักผ่อน เตรียมสิ่งเตรียมของออก
แม่น
งาน
เฮาก็ต้องเตรียมหยังไว้ จ้า พับอันนั้นแล้วก็จะเอาชุดไป
จ้า เออ โอเค เดี๋ยว จ้า จัดเสร็จเรียบร้อยก็ค่อยมาบอกเด้อแม่เด้อ
จ้า
จ้า มาแล้วจ้า ข้าวผัด อุ้ย น่ากินจังเลย น่ากินเหมือนคนมาเลี้ยงเลย อุ้ย ขอบคุณที่มาเทคแคร์ค่ะคุณแม่สาม ขอบคุณหลายๆ จ้า วันนี้ขอขอบคุณคุณแม่นะคะ
จ้า ขอกระดาษ
เอาอันควันอีหยังคุณ คือควันสโมกได้บรรยากาศข้างหลัง คุณแม่ คือเขาปล่อยนั่นนั่นนี่แม่
บ่ บ่ บ่
เออ เอาพี่น้องมากินข้าวนำแม่สำจ้า มาเด้อ FC จ้า แฟนคลับ แฟนหมอลำมาค่ะ
จ้า มาเด้อ
FC ต่างจังหวัด FC ต่างประเทศทั่วโลก
กินนำกัน
กินข้าว ข้าวเช้าพี่น้อง
ปกติก็บ่ใครกินยามเช้าเนาะเฮาเนาะ มันก็กินข้าวมื้อละคาบ
บ่มากินอยู่ แต่ว่าเฮาก็กินสวย สวยแล้วส่วนมากข้าวแลงกะ ข้าวแลงกะบ่ค่อยได้กินข้าวแลง
เดี๋ยวออกเดินสาย จ้า กันอันนั้นไปแล้วอึดนอนแล้วก็
จ้า
พุ่นละ
จ้า
เป็นอันนั้นพ้อกัน
จ้า อ่ะ กินแม่บัดนี้
จ้า มากินข้าว
มากินข้าวจ้า
มาเด้อจ้า นี่เป็น เมื่อวานนี่พระเอกโวนเพิ่นได้เท่าไหร่ก่อนเนาะ 200,000 บ่ 200,000
จ้า สะออนนำเพิ่นเนาะ ยินดีนำเพิ่น ผู้ใดได้ก็ยินดีนำเพิ่นเบิดสุผู้สุคน
ไปอันเนื้อย่างเมื่อคืนนี่ได้ เพิ่นได้ 180,000 ได้ 180,000 นี่แกกับไม่ได้นั่ง โอ้ แม่สามรถบ่เฒ่าเนาะ
<laughs>
เพิ่นร่าเริงเนาะ เพิ่นร่าเริงแล้ว แล้วหน้าตาเพิ่นยังอันนั้นเก่าเนาะ ก็ว่าแม่ผมมัน แม่ผมได้
ป๊าด พี่น้อง ข้าวจานบางใหญ่คือสิหิวแฮงเนาะ กินว่าเบิดเนาะ เบิ่งทางนี้บ่ทันได้อันนี้อยู่ บ่ทันได้เคิ่งอยู่ ทางพุ้นแหม
แล้วก็มี
แล้วนะว่าบ่หิว บ่หิว บ่พี่น้อง <laughs> กิน <laughs> วันนั้นว่าบ่ค่อยหิวข้าว ทางนั้นก็สิเบิดแล้ว โอ้ย ขอบบุญขอบคุณแม่สำ เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำ เลี้ยงกาฟงกาแฟ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ขอให้ย่อๆ ยิ่งๆ ให้มีเอฟซีหลายๆ ขอให้ได้กลับคืนไปหลายเท่าพันเท่า มีเอฟซีฮัก เอฟซีหอมเด้อ คุณแม่เด้อ เอ้า ก็ขอบบุญขอบคุณเอฟซีที่มาให้เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจหลายๆ เนาะ
ก็ขอให้เพิ่นกดไลค์
กดแชร์
แชร์ กดติดตาม ช่องของแม่นางตองอู
ตองอู ลำเพลิน OFFiCIAL พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ สวัสดีค่ะ